โอ้ ตอนนี้หนาวมากครับ หลบเข้ามาในรถนะครับ โอ้ย มีเพื่อนๆอยู่ข้างหลังเห็นไหม ครับผมขยับรถก่อน โอ้หนาวมาก สุดๆ บรรยากาศโคตรดีอ่ะ โอ้ ก็วันนี้นะครับผมอยู่ที่ ดอยผาแดงนะครับ อุทยานแห่งชาติลานสางนะครับ จังหวัดตากนะครับ เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่นี่เนี่ย ผมว่านะที่นี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเงียบสงบแล้วก็คนน้อยนะครับ แล้วก็บรรยากาศวิวแบบ คือวิวดีมากเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมี ทะเลหมอกตอนเช้านะครับ แล้วก็พระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะ อยู่ตรงฝั่งตำแหน่งอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู คนที่อยู่แถวแถวนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับ ที่นี่นะครับ ห้องน้ำก็มีนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลดีนะครับ แล้วก็เย็นตลอดทั้งคืนเลยนะฮะ ถ้าใครที่มาเนี่ยจะต้องเอา อุปกรณ์กันหนาวมาด้วยนะครับเพื่อนๆ เตาผิงไฟอะไรเนี่ยมีให้นะครับ จุดไฟได้ก่อไฟได้นะครับ แต่ก็ระวังเรื่องลมหน่อยนะครับ เพราะว่าลมแรงนะครับ ในช่วงหน้าฝนเนี่ย รถ ก็ไม่น่าลำบากอะไรครับมาได้นะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเป็น 4 wheels มากกว่า เพราะว่าทางเขาเนี่ยเป็นทางดินขึ้นมาเลยนะครับ รถเก๋งที่เป็นขับ2ล้อเนี่ยอาจจะมาลำบากหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ผมก็มาฝากเพื่อนๆแล้วกันกับดอยผาแดงในทางเส้นทางขึ้นของเขาเนี่ยนะครับ หมู่บ้านนี่คือก็ยังเป็นแบบ พวกชาวมูเซอร์ ชาวเผ่าม้ง ทางผ่านเนี่ยจะเป็นทางผ่านแบบ เป็นเส้นทางทางผ่านของหุบเขาที่มีหมู่บ้าน มีร้านค้า มีร้านขายของนะครับ มีหมดนะครับ ก็หมู่บ้านเขาก็ทำการเกษตร เลี้ยงหมูทำไร่สตรอเบอรี่นะครับ เพื่อนๆก็ ลองแวะแล้วลองพูดคุยกับ ชาวบ้านได้แถวนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นมิตรมากนะครับที่นี่นะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยตัวผมเนี่ยก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก เพราะว่าจริงๆอ่ะก็เป็นคนที่อยู่ตากมาแล้ว10 กว่าปีนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่พิษณุโลก แล้วก็ไปเรียนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ดีเลยนะ อยากจะให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาเดินดูนะฮะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ กับดอยผาแดงอยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติลางสารเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ้าว นะครับ นี่ ดูฮะ ทางเดินตรงนี้เนี่ยโอ้โห ดูนะครับ คือตรงส่วนของตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมันก็จะเป็นลานที่แบบจริงๆกางเต็นท์ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย จะฟึดฟัดฟึดฟัดนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เมื่อคืนอากาศหนาววันนี้ยังอยู่ต่ออีกวันอยู่2 คืน 3 วันนะครับ นะฮะดู เดี๋ยวผมสับกล้องให้ดูครับปึ๊บ อ้าว นี่ ครับ ลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็กางได้นะครับ โอ้บรรยากาศดี รถเอาลงมาได้เลยนะครับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลงมาตรงนู้นได้เลยฟ้าเข้ามา มาจอดตรงนี้ นี่เดี๋ยวพาเดินไปดู เสียงฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยนะครับขอประทานอภัยนะครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ของดอยผาแดง จะเรียกผาพึ่งอยู่เรื่อยเลยผมอะโอ้ดูครับ นะ ลมเย็นตลอดเลยฮะ โห บรรยากาศดีมากนะครับ คือ ก็ไปมาหลายที่นะครับแต่ก็ประทับใจที่นี่มากเลยนะครับเพราะว่าใกล้บ้านผมนะครับ อากาศเย็นสบายลมเย็น ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมี โรงเรียน ของพวกดอยมูเซอร์ของพวกกลุ่มชาวบ้านเนี่ยใครที่อยากจะมาบริจาคเนี่ยก็มาบริจาคได้นะครับติดต่อทาง ด้านล่างเขาจะมีศูนย์อยู่ศูนย์สำนักงานของเขาอยู่ก็ติดต่อทางชาวบ้านทางศูนย์ หรือติดต่อทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ ก็มาบริจาคมากางเต็นท์แคมปิ้งกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อนะครับ ดีอ่ะ ต้องมาอีกผมอ่ะจริงๆนะ นี่ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ มีคนถามว่าทำไมไม่ค่อยใส่เสียงเพลงเลยอะไรเลย พอใส่ปุ๊บมันจะติดลิขสิทธิ์ก็เลยไม่ค่อยอยากใส่ครับก็เอาแบบเรียวๆอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะ นี่ก็เป็นทางขึ้นมาปุ๊บ <coughs> เฮ้ย นี่ก็เป็นลานมีชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งชั้นสอง แล้วก็ชั้นสามครับนี่อุทยานแห่งชาติลานสาร นะครับอุทยานแห่งชาติลานสางนะครับ อยู่ในส่วนของอุทยานแห่งชาติลานสาง ดอยผาแดงนะครับ นี่ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติลานสางที่รส3ดอยผาแดงนะครับ สวยมาก เดี๋ยวตอนกลางวันก็จะมานั่งกินกาแฟแถวนี้ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ครับ ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ มีอยู่ 2-3 จุดโซลาร์เซลล์นะ มีที่ล้างจาน นะมีลานกิจกรรมทำได้หมดนะครับ มีคนมา กลับแล้วเหรอครับพี่สวัสดีครับยังไม่กลับเหรอครับ
เดี๋ยวจะกลับแล้ว
อ๋อมาจากไหนครับพี่
มาจากกำแพง
อ๋อใกล้ๆนี่เองเนาะอ๋อเนาะเห็นตั้งนานแล้วเนาะพี่เนาะ มาคนเดียวเลยเหรอพี่ โอ้สุดยอด ดีเลยใช่ไหมพี่
ตอนแรกทีแรกว่าจะอยู่
ไม่อยู่เหรอพี่
ไม่ได้
โอ้ผมเนี่ยเต็นท์นั้นนะต้องเอารถบังอะเอารถมาแต่ว่า ไม่กางเต็นท์ เอารถบัง
ที่อยู่ไม่ได้เพราะว่าเช้ามืดผมต้องรีบกลับ
อ๋อทำงานต่อ
ก็อยาก
อยากอยู่เนาะพี่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ใกล้ๆบ้านเรา
ใกล้ๆมาคันนี้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
Campervan ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวไปกันนะพี่
ตะเกียงสว่างมาก
ตะเกียงสว่างมากผมเดินแอบดูของพี่อยู่ <laughs> โอเคครับพี่
เราก็มองเอ๊ะ ตะเกียงมันทำไมผมมันคุ้นๆจัง
โคแมนเหมือนกันใช่ไหม โอเคครับ
ครับดีครับ
ครับ นี่ของผมก็มานี่เอารถตู้มาจริงๆอ่ะ จะเอาเต็นท์มากาง แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เอาเต็นท์มากาง ครับ เพราะว่าหนาวมากเนี่ย บรรยากาศครับนี่ นี่ <laughs> คุยกับพี่ เมื่อกี้เจอพี่เขาคุยกับพี่เขา จริงจะเอาเต็นท์มาแล้วก็ไม่ได้เอาเต็นท์เอาไม่ได้กาง สุดท้าย พี่หนึ่งไปไหนอะอ๋ออยู่ไหน สุดท้ายนอนในรถจ้า <laughs> ครับนี่ก็ ทำกับข้าวกับปลากินนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้าน ฝั่งซ้ายเมื่อกี้ฝั่งขวานะครับ ลานที่นี่กว้างมาก ถ้าผมให้คะแนนนะ เอาเลยนะ มากางเต็นท์เหรอครับ
เที่ยวครับ
อาเที่ยวไม่ได้กางเต็นท์เหรอ
ไม่กางเต็นท์
มาจากไหนเนี่ย
มาจากแม่สอดครับ
แม่สอดโอ้คือวันนี้เจอแต่คนอยู่แถบโซนนี้เลยเนาะเคยมาครั้งแรกป่ะครับ
ใช่ครับเพิ่งมา
เหมือนกันเลย อยู่ใกล้ๆนี่เอง ต้องกางซะให้ได้เลยไม่เคยกางเลยใช่ไหมโหหนาวมากตอนคืนนะ
ใช่ เคยแต่ต้นตะบะ
เคยแต่ไหนนะ
ต้นตะบะ
อ๋ออุทยานแห่งชาติตากสิน
ใช่
อันนั้นก็ดีแต่ว่า ผมว่าที่นี่ดีกว่า
ใช่
ไม่เยอะไม่เยอะแล้วลมแรงข้อเสียคือถ้าไม่เอา
แรงมาก
อะไรมาบังนะอยู่ไม่ได้เลย แต่ว่าจะอยู่อีกคืน
อ่า แต่ที่แม่สอดก็เพิ่งมีคนมารีวิวอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
คนแม่สอดก็เลยขึ้นมาเที่ยวนี่กัน
อ๋อมันดีอ่ะพี่ว่ามันดีเลยนะ น้ำเย็นเจี๊ยบ <laughs> ที่แม่สอดมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างอะ
เย็นมาก อืม
แบบเนี้ย แบบแนวนี้เลยอะ
แนวนี้อะพี่
เออ
ก็จะมีดอย
ป่าหวายใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ที่พบพระครับ
พบพระ
แล้วก็จะมีที่หนึ่ง
น้ำเงา
แบบเย็นๆเลยนะพี่ ที่บ้านธงชัยที่เลยไปหน่อย
ไปทางเข้าเมืองตากหรือว่าเข้าทางไหน
เข้าไปทางแม่สอด
ออกไปทางแม่สอด ชื่อว่าอะไรนะ
มันจะเขียนว่าบ้านธงชัย
บ้านธงชัยใช่ไหม
แต่ทางมัน ไอ้นี่มากเลย ทางเละมากเลย
เหรอบ้านธงชัยห่างจากนี่กิโลนะ
ห่างจากนี่ไปประมาณไม่ถึง ประมาณ10 กว่าโลเนี่ยพี่
เหรอ
ปากทางเข้านะแต่
อ๋อปากทางเข้าแล้วเข้าไปอีกกิโล
ใช่ครับ ประมาณ20-30 โล
โอ้โห
แต่ข้างบนมันสวยมากพี่
อืม
ผมไปมา
ไหนมีรูปไหมขอชมหน่อยสิ เอาสายกางเต็นท์เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เนี่ยพี่
โอ
มันจะสูงกว่านี้ครับ
้โอ้โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรอครับเนี่ยคนเดียวเลย
ใช่ครับ
โอ้อินดี้
เนี่ยพี่มันจะสวยเลย
อุ้ยโอ้โหดอกอะไรนะ
ไม่ใช่ดอกบัวตองนะพี่
ใช่ไหม
แต่คล้ายๆแต่มันไม่ใช่
อืมเดี๋ยวดู
แต่มันจะสูงกว่านี้เยอะเลย
เออสวยแฮะบ้านธงชัย
ครับผม
เออ โอเคเดี๋ยวพี่ลองถ่ายรูปอะไรดูเล่นขอบคุณครับ
แต่มันทางมันต้องใช้เป็นออฟโรดเข้าไป
อืมเดี๋ยวเราหาข้อมูลดูที่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจะเก็บให้หมดเก็บที่อื่นมันต้องเยอะ
เออ ผมอยากไปนี่พวกภูกระดึงอยู่
อ๋อภูดึง
แต่ไป รอบนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นไปดู
อืมแถวทับบงทับเบิกอะไรเคยไปแล้วมั้ง
เมาผ่อน ไปมาหมดแล้วครับ
เออน่าจะหมดแล้วมั้ง ถ้าโซนนี้เขาน่าจะเก็บหมดอะ
ใช่โซ นเหนือกับอีสานไปหมด
ไปหมดเลยใช่ไหมที่ชอบที่ไหนมากที่สุด เออถามเลย
ภูเรือครับ
<coughs> ภูเรือใช่ไหมมันเย็นนะเนาะแต่ไม่ชอบอุทยานแห่งชาติ
เย็น
อะไรนะที่เลยเขาจะมี ชื่ออะไรวะ ภูกระดึงภูเรืออุทยานครับไม่ค่อย work เนาะหินเยอะเนาะ
ใช่
พี่ว่าแต่ว่าบรรยากาศที่อื่นน่ะดี ภูเรือ
แต่จะมีโซนที่แบบถ่ายรูปสวยๆก็บึงกาฬนะพี่ที่มัน
บึงกาฬอ๋อแถวน่านเคยไปยังไอ้ที่เป็นหมู่บ้านมณีพฤกษ์อะ
เนี่ย
เฮ้ยดี
ไม่ไปครับ
ลองได้เลยนะ ถ้า
แล้วก็ไปพวกเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเงี้ยพี่
เอา
เชียงใหม่ก็ ดอยปุยอะไรเงี้ย
ดอยปุยอ่า ดอยปุย โอ้เยอะหลายที่เนาะ
ครับ
สายเที่ยวเที่ยวคนเดียวเหรอครับ
ใช่
เหรอ
แล้วก็บางทีก็ไปกับพวกพี่บ้าง
นี่เรียนอยู่หรือทำงานครับ
เออทำงานแล้วครับ
อ๋อ
ทำธุรกิจส่วนตัวก็เลยมีเวลาว่างก็ไปเที่ยว
อ๋อ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่
สบายดี
ใช้เป็นพวก touring sport เงี้ยพี่
แล้วแต่ feel เนาะจริงๆเนาะ บางที feel เราอยากขี่เวฟก็มีนะพี่อะ
ใช่
อยาก
ผมก็เลยเอาเวสป้าไปเลยพี่
เออ จริงมันเป็น feel จริงนะ
ใช่ มันขี่ มันดีกว่ารถยนต์นะพี่
ดีกว่าคล่องตัวกว่าถ้าคนสองคนนะคล่องกว่าแล้วไม่ต้องแบกไปเยอะหรอกมาม่าครับ
ใช่
เตาอันนึงตะเกียงเล็กๆอันนึงจบแล้ว
ใช่
อันนี้เหมือน ของพี่เนี่ยเอามานี่ยังไม่ค่อยได้ใช้ไงก็เลยแบบ
พี่เอารถตู้นี่มา
เออ เออก็เลยเอารถตู้มาบ้างอะไรเงี้ย
แต่ผมก็อยากได้อยู่รถตู้อะ
ก็สะดวกดีนะถ้าเกิดว่านอนในรถเงี้ย
ใช่ อยากทำที่มันเป็นแบบ
จริง
เหมือนเป็นบ้านในรถไปเลย
จริงๆพี่ว่านะถ้าทำแบบนี้นะไม่ต้อง ทำแบบห้องครัวห้องอะไรทำแค่ชุดนอนอย่างเดียวพอชุดนอนโต๊ะนั่ง
ใช่ นอนแล้วก็ห้องน้ำเล็กๆห้อง
เออพอเพราะห้องครัวเราก็ทำข้างนอกอยู่แล้วจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่
อืมง่ายๆหม่งเล็กอะนะ
ผมอยากได้ ใช่
เออราคาก็ยัง
แล้วก็
ไม่ค่อยแพง
ถ้าจะเอามาทำก็น่าจะเป็นมือสองอะพี่
มือสองพี่ก็ซื้อมือสอง
เอาเป็นไอ้ที่รถของธนาคารมาทำดีกว่า
เออเป็นตู้ทึบเออเป็นตู้ทึบ
เพราะมันปิดทึบมัน ใช่แล้วก็
ใช่ใช่
แล้วมันโล่งหมดเลยก็ตีใหม่หมด
ดีพี่บอกเลยว่า
ใช่
พี่ยังไม่เคยใช้รถตู้มาแคมป์หรอก เพิ่งมาปีนี้ดีกว่า แล้วรู้สึกว่ามันง่าย
ใช่
ง่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทางที่แบบ อย่างเงี้ย พี่ว่าควรจะเซตให้มันสูงหน่อยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยกสูง
ใช่ เปลี่ยนล้อใส่ยาง
เออแค่นั้นแหละ
ให้มันเป็นยางหนามอะพี่
ใช่
ใช่
เพราะว่าให้มันสูงเท่ากระบะจบเลยกระบะไปไหนเราไปได้
ใช่
อืม ใส่อะไรอุปกรณ์ก็ไม่แพงเต็นท์ rack หลังคามันก็มีประกอบด้านมาด้านข้างได้ถ้ามากับเพื่อนอ่ะเป็น roof top อะ roof เต็นท์อ่ะ
แล้วมันมีตัวหนึ่งพี่มันเป็นรถตู้ แต่ไม่ไหวราคาของโฟล์คอะพี่
อ๋อพวก T3 T4 โอ้เป็นล้านอ่ะ
ที่มันเป็นสี่ สี่สี่พี่ใช่
พี่ว่ามัน ถ้ามีตังค์ก็เล่นได้นะแต่ว่าก็แล้วแต่คนนะเนาะแล้วแต่รสนิยมอ่ะ
ใช่
เพราะว่าพวกคนที่พี่รู้จักเขาก็เล่นกัน อืมแต่
มันเป็น feel แบบออฟโรดด้วยเป็น
หล่อเลยอะแต่มันก็อย่างว่าละงบเราไม่ค่อยถึง
ใช่
<laughs> ก็เลยเอาอย่างนี้ก็จริงๆอย่างเงี้ยเขาก็มีตัวพวกนิสสันพวก โตโยต้าปีเก่าที่เป็นโฟร์วีลก็มีนะราคาก็แสนกว่าบาท
ใช่
อันนี้ตัวรถนะทำอีกน่าจะแสนกว่าเหมือนกันนะ ค่อยๆขยับไปพี่อะ
ก็ตีแค่ข้างในนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาพวก
ใช่แค่นั้นเอง
ตีให้มาเป็นเตียง เอาพวกฟูกพวกอะไรมาปู
จริงๆตอนนี้พี่แค่รื้อเบาะหลังออกอย่างเดียวเองนะแล้วก็ ปูนอน
ก็ได้อะพี่ได้ feel เหมือนกัน
เออ จบ นอนนี่สบาย
ของผมมีไอตัวโฟกตัวเก่าอะพี่ไอโฟกไอที่อะไรนะเป็นโฟกไอ VR6 อะ
ก็เอามาวางเครื่องได้นี่เปลี่ยนเครื่องเป็นอะไร EJ เหรอ
ประมาณนั้น
มันเปลี่ยนเครื่องได้อะ
แต่ว่า ของผมรื้อเบาะหลังหมดเลยใส่โซฟาเอา
เหรอเออก็เจ๋งดีอะคือนั่งได้แค่สี่คนใช่ไหมหรืออ๋อสองหน้าอย่างเดียว
ใช่ สองคนหน้าอย่างเดียว
<laughs> โอ้โหสายโหดคืนนี้จะไม่ให้ใครไปด้วยแล้ว
ใช่ ก็จะมีเอาโซฟาใส่
เต็มที่กับแฟน
ไม่มีแฟนด้วยพี่
จริงเหรอต้องเผื่อไว้เขาบ้างนะพี่ว่า <laughs> เกิดไปเจอกันตามเต็นท์ตามอะไรจะกลับยังไงนะ
แต่ชอบ feel เที่ยวอย่างนี้พี่ไม่ชอบผมตอนเด็กๆก็ เที่ยวทะเล
เออ
ไปทุกปีพี่เพราะว่ามีบ้านอยู่จันทร์
ก็เหมือนกันนะก็ อ๋อพี่ก็ชอบไปดำน้ำแถว เกาะจังหวัดตราดตเกาะช้างเออ
เกาะช้าง
เอ้ย
บ้านผมมีจันทร์ระยองแล้วก็ บ่อไร่อะพี่ตราด
อ๋อแต่พอเราเกะ
เพราะเมื่อก่อนแม่ผมขายพลอยอยู่บ่อไร่
อ๋อ
ก็เลยมีที่มีทางอยู่นั่น
อ๋อแสดงว่า อย่าบอกนะขายพลอยขายเพชรอยู่แม่สอดอ่ะ
ไม่ได้ทำแล้วพี่
อ๋อ
ทำเพราะมันเป็นพลอยพม่า
พลอยพม่ามันน้ำไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ใช่
อืม
เมื่อก่อนพลอยที่ บ่อไร่มันจะดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ก็มันจะมีราคามากกว่าของพลอยพม่า
เออ อืม
แล้วก็เลยไม่ทำก็ออกมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวก็เป็นบ้านเช่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ ดีเนาะอายุยังไม่เยอะสบายเตรียมอุปกรณ์ไปเที่ยวอย่างเดียว
ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่เดินดูนั้นก่อนชื่ออะไรนะพี่ยังไม่รู้ชื่อ
ยีนครับ
ยีนพี่ชื่อแอมนะเผื่อไปเจอกันในเฟซบุ๊กชื่อแอม
ครับผม ครับ
โอเคขอบคุณครับ ต้องมานอนสักคืนแล้ว <laughs> ดูก่อนเนาะ survey นี่โอ้โห ไอ้ตรงด้านล่างนี้มันก็เป็นเหวนะครับเป็นเหวลงไปแบบ เนี่ย ก็พาเดินชมอะไรไปเรื่อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะดูด้านเนี้ยโอ้โห สวยเลย นะครับโอ้โหมุมนี้นี่มุมนี้สวย จะถ่ายรูปก่อน โจะ โอเค ก็ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็จะแทบไม่ตัดเลยนะครับผมแทบจะไม่ตัดเลยเพราะว่า อยากจะเก็บคลิปนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นความทรงจำ EP 1ของผมนะครับก็อยากให้เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เป็นวาไรตี้ทำอะไรก็ไปเที่ยว ทำอะไรก็ถ่ายให้ดูนะครับ บางทีพูดผิดบ้างถูกบ้างนะครับก็ ช่างมันนะครับจะพยายามตัดให้น้อยที่สุดนะครับ โอเคครับก็ มาเที่ยวกันนะครับกับ ที่นี่ ดอยผาแดง อยู่ในหมู่เกาะ อุทยานหมู่เกาะอีกแล้ว <laughs> ชอบจำเป็นดำน้ำ <laughs> อยู่ในอุทยานแห่งชาติลานสางนะครับ จังหวัดตาก นะอยู่ในส่วนของ เข้ามาอีกนิดนึงอ่ะเข้ามาอีกประมาณกิโลนึงอ่ะนะครับ พอเจอตัวอุทยานปุ๊บก็ถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วขับรถขึ้นมานะครับ จะจำเป็นหมู่เกาะอยู่เรื่อยเลยผมอะ <laughs> โอเคครับก็แค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับ